สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Exam23 นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Counter Strike Source นะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็สู้กับคุณสตังค์นะครับ สตังค์เป็นตำรวจนะฮะ
ผมโจรนะผมนะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมตำรวจ
เฮ้ย ตำรวจ
โอ้
นะ
ส่วนคุณโอ๊ตอยู่ฝั่งโจรใช่ไหม อ๋อโอ้โหโอ้โหได้
เกียง
double ไปแล้วนะฮะ ทิ้งผมอยู่คนเดียว
เหลือคนเดียวเลยครับ
เพื่อ
โอลิวันเล็บ
เออ
เจอพอยิงเข้าไป ไงล่ะเขาทำงานเป็นทีม
โอ้โหตายฮะ
<laughs> เอาละนะฮะ
เอือ
วิธีการชนะของโจรนะครับก็ฆ่าตำรวจให้หมดนะครับ
โหไม่มีตังค์กินข้าวเลยดูดิ
ไม่ก็เอาระเบิดไปวางนะฮะสองอย่าง
ไม่มีตังค์กินข้าว
มา เฮ้ย เอามีตังค์นี่ซื้อ
ฝั่งโจรเขา โอ้โหคุณโอ๊ตนี่ที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
<laughs>
ได้ double เลย
ครับ ไปลอยเข้ามา เอาเพื่อนเป็นเกาะกระบังกระสุน โอ้โหยิงกันแหลกแล้ว ตำรวจตายไปหนึ่งครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหปืนดีเขา
แรก
ปืนโอ้โหปืนเขาดีอ่ะ โอ้ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห เกลี้ยงครับ เกลี้ยง
อย่างนี้เขาเรียกว่าโจรเกิด
<laughs> เอาละครับผมกี่วินเนี่ย
โจรเกิดอย่างนี้
<laughs> เล่นนะครับจนกว่าเวลาจะหมดนะครับผม 18 นาทีนะฮะ แข่งกัน 20 นาทีนะครับ เช็คสกอร์นะ ใครจะตีโต้ได้ชนะ
อย่างนี้ราคากดโจรไม่ลงแล้วอย่างนี้
ที่สุด ต้องกดครับ ต้องกด เฮ้ย ไม่แน่หรอก เอ้ย มีคนขอเล่นด้วย เฮ้ย เฮ้ย แน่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 เห็นนะ วิ่งไปจุด A แบบ
โอ้โห
โอ้โหพอยิง พอยิง
โอ้โหบอทเอาปืนกลยัดเลยผมมีแค่ปืนพกกันเนี่ย
โอ้โห ไกลสัตว์อะ
เคลียร์หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว ตอบน้องเขาก่อน ได้ครับ
เดี๋ยวนี่ ทีมผมส้มอยู่นะครับส้มอยู่
ได้ครับ จอยมาเบย
เออ โห
เฮ้ย เฮ้ย เหลือคนเดียว
เคยทำอะไรเพื่อชาติบ้างไหมครับ
โอกาสนี้แหละ เราก็วิ่งเข้าไปวางระเบิดซะเลยกันเหนียว
โห คนเดียวนี่นะยิงเขาให้
เฮ้ย
นี่นี่
โอ้เลือดเหลือ 8โอ้โหเลือดเหลือ 8ช่วยด้วย
นี่ไง นี่ไงครับ
แล้วกดอะไรวะ พบศัตรูอะเดี๋ยวกัน
กด C C X อะไรอะ Z X C อะ
Enemy spotted Enemy spotted I need back out
เออ
โอ้กำลังวอเลย
เรียบร้อย
โอ้โห เจ็บ
เป็นไงอะ
เลือดไหล
ตำรวจ ตำรวจไม่ธรรมดานะครับ
เจอ 3-1
นั่นแหละนั่นแหละเป็นไง
3-1ไปไหนเนี่ย
เป็นไงได้ double ไปแล้ว
ตับเอาโอ้โหแดนโหดมากตำรวจ
double ไปแล้ว
เลือดเหลือ26ยังโหดไม่หาย
reload
ซิลทีมเนี่ย
มาสิมาสิ
ตับ
มาสิ
โอ้โห
เอาดิอีกคนโอ้โห
โอ้โห เก็บได้อีกอะ โหดโคตรเลยเป็นบอทที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
โอ้ได้ตั้ง triple เลยนะครับแหมไม่ธรรมดาดู แดนผมนะ
โอ้โห ทั้งแดนทั้งพอนำเลยครับตอนนี้ ได้การอะไรงี้
ซื้อปืนประหยัดแล้วกันครับ
นั่นสิครับ
<laughs> ตังไม่มีกินแล้วเนี่ย
เฮ้ยยะได้เวลาเล่นของแพงแล้ว กะนี้แหละ ทำไมเราไม่ซื้อระเบิดกันบ้างนะ <laughs> เน้นโดเอา
เอ้ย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 อย่าพึ่ง reload แครก โอ้
เออโอ้
มันยิงแรงจัง
โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยเอ้ย
อือหือ
<laughs> แต่ไหนมาเลยนี่หว่า เฮ้ยโอโจโอโจโอโจโอ้
โอ้โห โอ้โหแดนยิงข้างหลังโอ้โห
แดนนี่เป็นไงนะครับ
โอ้โห โอ้โหแดนคิวไปเลยอ่ะ
แดนเกิดแดนเกิด
เฮ้ยเหลือพอคนเดียวแล้วอ่ะ
นี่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 ปืนพกด้วยครับเป็นไง
โอ้โหเอาแล้วเริ่มตีตื้นแล้วเฮ้ย
นี่เขาเรียกการเล่นอย่างมีสเต็ปครับผม
กำ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหตังเกียกละ
เอาเลยครับผม
นะครับลูกซองมาดีกว่าสตางค์มาลูกซองดีไหม
ฝั่งตำรวจได้ตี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 ขึ้นมาแล้วนะครับจังหวะนี้
สนใจลูกซองไหมครับหรือไงอ๋อปืนธรรมดาดีกว่ามา
ครับ
ไป
ออกของประหยัดงบประมาณชาติเลยนะครับ
เฮ้ยเหลือ2คนแล้วเหรอโอ้โหเปิดมาเฮ้ยพอ double kill
โอ้โห
โอ้ไม่พอแม่งดุจังอะ
โอ้พอเกิด
โอ้แม่งเก็บ double kill คนเดียวเลยเว้ยเฮ้ย
ดับไปหนึ่ง เอ้ย โอ้ยโอ้ยมาจังหวะกำลัง reload
โอ้โหเห็นยิงเพื่อนผมล่วงมาตั้งแต่แม่
โอ้ แสบมากคุณโนตโอ้โหปืนนี้อ่ะ33ยิงแรงกันนะ
ยิงกระตุกนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนหายไปไหนคนหนึ่งเฮ้ยเจอแล้ว
ซุ่มซุ่มซุ่ม reload โอ้ยอย่าเพิ่ง reload อยู่โอ้โห
ฮ่าฮ่าโดนระเบิดโดนระเบิด
โอ้ไม่ให้จังหวะ ตำรวจ reload บ้างเลยอ่ะโอ้โห
เอาละครับผม
เนี่ยโจรเขาก็เริ่มโหดอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เอาจะขว้างของทิ้งทำไมเนี่ย เอาปืนมานี่
แล้วเราก็ไม่มีตังค์ซื้อ ปืน
เอาละครับตำรวจเริ่มยากจนแล้วนะฮะ 4-1 แล้วตอนนี้
มันปืนแพงอย่างนี้ โอ้ย ยิงกล่องนมยิงขวดน้ำกระเด็นได้เลยคุณโน้ต กล่องนมกับขวดน้ำก็ยิงกระเด็นด้วย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคดีพลิกอีกแล้ว
ขำขำคลิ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 
โอ้ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วอย่างนี้ มาเลยดีกว่าคู่ใจโจร มา
มามา
ก่อนนะเดี๋ยวกันนะอยู่ไหนอยู่ไหนกัน โอ้โหแดนไม่ยิงจนได้เฮ้ยแดน double kill ว่าไปแล้วแดน
ปับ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  ปับปับปับ เอ้ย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 เออนั่นนั่นแอบ reload แอบ reload
โอ้โห
ฮอนนอ
แม่งไม่มีความแม่นยำหลงเหลืออยู่ในปืนเลยให้ตายดิ
แอบ reload อะไรจ้า
อ่ะ
อ้า
เฮ้ย เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
ไม่
ก็ว่าได้ยินเสียงอยู่ผมมันบุกเข้าข้างๆเลยเว้ยเฮ้ย
อ๋อเข้าให้ครับผม
B33 เอากดโค้ดไม่ได้อีกเอา ไม่ได้
เป็นไงอ่ะ
โอเค ได้
ครับสกอร์จะตีตื้นแล้วนะ
เฮ้ย34แล้วไม่ได้อย่างนี้ต้องเริ่มวางระเบิดแล้วดีไหมเนี่ย
โอ
ไม่ได้ฮะโจรเขาจะมีไม้ตายการวางระเบิดนะ
้ นี่คืออ่อนให้ใช่ไหมครับ
เอา
หรือวางระเบิดนี่อ่อนให้นะ
M4 เลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ไปแล้วแดนคุง
กดแดนผมพังเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่กดแดนผมตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวกันโอ้โห มันทำเพื่อนผมหลับไปแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอือหลับ
เฮ้ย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 
อือหลับ
ยิงไม่โดน โดดมาแล้วเป้าสาย
เอ้ยเอ้ยอื
โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวโอ้โหไม่ได้การแล้วโอ้โหอย่างนี้
อหลับ โอ้สะใจสะใจ
โอ้โห
หลับหมด
มา
อ้าวเป็นไงครับคุณโน้ต
ได้เวลาแล้วครับได้เวลาแล้วไปเพนเร็วตำรวจเอ้ยโจร
เงียบเลยฮะคุณโน้ต <laughs> พูดแล้วไม่ออกอึ้งอึ้ง
เลยครับอึ้งเลยครับไม่รู้จะพูดอะไรเลยทีเดียว โดนขนาดนี้
นี่สกอร์เป็นไงครับเสมอกันแล้ว
เสมอแล้วอะ
อ่า ไม่ธรรมดา เอ้ยเอ้ยโอ้โห โหลดเลือดผมไปตั้งเยอะเนี่ย
เฮ้ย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 
เนี่ย
เอางี้เลยเหรอ
อืม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ๋ออ๋อโอ้ย โอ้โห
โอ้
โห
<laughs> สไนเป็ด โอ้สไนเป็ดที่
โหเมื่อกี้ผมหันมาข้างๆมีคนนึงอะบอดอะ
มันไม่มันไม่เป็ดเลยครับผมแม่ง
ให้ตายสิ
เล็งผมโดนด้วยนะ
เออ ไปฮะ achievement ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ
อะไรคุณโอ๊ตเหลือแค่คนเดียวเองกลัวอะไร
นะ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ตายไหมเนี่ย
ไหนไหนโอ้ยโอ้ยโอ้โหหลอยข้าง
ฟาร์มามาแล้วฟาร์มา ชึบ
โอ้โหโอ้โหมีการโด้วย
<laughs>
โหพระเจ้า
จะได้หลากหลายครับเอาไว้จะได้หลากหลาย
เออ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวแมปหน้าต้องปรับให้แบบอะไรนะบอร์ดใช้ได้เฉพาะปืนสั้นอะไรแบบนี้ <laughs> บังคับโหมดบังคับโหมด เฮ้ยสไนเลยเหรอ
นี่เลย ไอ้คุณรถปิงผมขึ้นนะ
เฮ้ยปิงขึ้นเหรอ ปิงขึ้นเหรอ
ปิงขึ้นนะคุณรถดูเลย ปิงขึ้นนะ
ตายไหมเนี่ย โอ้โหสตังรอดอยู่คนเดียวเลยฮะ ปิงเหยียบไป900กว่า คนเดียวเลยเฮ้ยเราก็สนุกกับการโดปืนได้เหลือเกิน ชึกชึก สตังอยู่ไหนเนี่ย ขยับได้ไหมครับเอ้าเฮลแล้วสตังฮัลโหล เอางี้นะฮะเราจะเปิดศึกบูมี่กับสตังแล้วกันเมื่อสตังปิงขึ้นนะครับเราต้องอ่อนให้ ฮึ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 สตัง where are you ถ้าเจอผมยิงได้เลยนะฮะ เอาแล้ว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 ซิกแซกหลบซิกแซกหลบซิกแซก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ๊ะแจ๊ะ จิ้มตูดอื้อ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  โอ้โหปิงจริงโอ้โหปิงจริงไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย แย่ละแย่ละอย่างงี้ ฮัลโหลครับตังอยู่ไหมครับ โอ้ยังปิงไม่หาย900กว่า หายปิงยังครับตัง
เอล
หายปิงยังตัง
โอ้ทีมผมไปไหนหมดทีมผมไปไหนหมด เอือกตัวผมลอย
โอ้โห
เออ ปิง
ตอนนี้ผมกำลังไฟกับบอทนะฮะ
สภาพ
สตังยังแหลกไม่หายเหรอ เรานี่เป็นการเรียลิตี้ชีวิตสักคุณสตังนะฮะ แหลกครับเป็นไงบ้างครับหายแหลกนะครับเอาวิ่งหัวชนกำแพงแล้ว บอกแล้วอย่าโหลดหนังโป๊ตอนเล่นเกมเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> เอ้าเป็นไงบ้างเนี่ยหายแหลกยังครับหรือสภาพยังไงบ้างตอนนี้ เป็นไงบ้างครับตอนนี้หายแหลกหรือยังโหยัง900อยู่เลยอะ
มันดีเลยครับผม
โคตรโคตรเลยครับ
ปิง 800อ่ะ
โอ้โหเอามุดดินเท่าไหร่มุดดิน
ยังครับยัง
ติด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  เราจะมาดูอ้าว ฮึบเราจะบินไปดูระเบิดกันนะฮะ ทันไหมครับ ฮึบฮึบ เบื่อ นี่อันนี้ผมไม่ได้วางนะระเบิดไอ้เจ้านั่นมันวางนะ เอ้ยสตังค์ยังไม่หายอีกเหรอ เฮ้ยลดแล้วเยี่ยม
เย้
โอเคฮะ
มา
ถือว่า
โหนำผมไป2 วินนะดูดิ
ลดให้1 ตาแล้วกันอะลดให้1 ตา
โหผมอ่อนให้อะเนี่ยเดี๋ยว
นี่อ่อนให้1 ตาเอาไม่นับเหลือเป็นสกอร์4-6แล้วกันตอนนี้
ดูตานี้ครับผม ตานี้ผมไม่พลาดแน่นอน
นี่ผมแถมให้ใช้ปืนสั้นด้วยอะแบบนี้ ตัวผมยังใช้ปืนสั้นด้วยเนี่ยเกาะไม่ได้ซื้อด้วยเนี่ย นะฮะถือว่าชดเชย
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหแดนแม่งดุว่ะ สตางค์เก็บ
อื้อหืออื้อหือ อืม เล่นเลือดแทบหมด
โอ้อะเอออะอะ
เล่นเลือดแทบหมดเล่นเลือดแทบหมด
โอเคครับโอเคครับ
เล่นเลือดแทบหมด
โอ้โหคิวหมดเลย4คน ว้า
โอ้ควานตาเขียว
ว้า ไม่ธรรมดา
อื้อหือ
ไปแล้วฮะ ซื้อของเซ็ตบ้างนะครับ เอาละเหลือ6 นาที <laughs> เอ้ยสกอร์เป็นไงบ้างเนี่ยตอนนี้ อะไรนะนับถอยหลังสกอร์ของสตางค์ไป1อันใช่ไหม
ครับ มามา โอ้โห
เออ
โอ้โหเก็บไปสองโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ไม่ให้เพื่อนร่วมทีมผมเกิดเลย
โอ้โหบังเอิญบังเอิญ
โอ้ ใจร้ายอ่ะ
ไปละ ไหนคำสั่งบ้าง
นี่โดด
You take the point เฮ้ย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  เฮ้ยเห็นนะ เออโอ้ยหลบไม่ทัน
โหเลือดเหลือ7สะกิด
ไปเลยครับ 3-1 ตอนนี้
ขี้หมาก็ตายแล้วครับเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
สะกิดก็ตายแล้วอ่ะ โอ้โห
เป็นไงครับสตางค์ตังเหลือไหมครับตอนนี้
บ้า มีอยู่
เท่าไหร่ครับสตอง
14,000ครับผม
14,000นะครับ
ซื้อเกาะก็เหลือ15,000
14,000ตอนนี้ต้อง51แล้วครับแลบ นะครับไม่เน้นไม่เน้นแม่นนะเน้นรัว
โอ้ยมันโอ้โหถ้า 51มันแม่นๆก็
เน้นรัว
โอเคหน่อยนะครับ
เราไม่เน้นแม่นนะครับเน้นรัวอย่างเดียว โดนไม่โดนอีกเรื่องนึง
มา โอ้โห51เข้าหัวพระเจ้าเป็นครับแด
โอ้โห
นผมไม่ธรรมดา
ยิงไปเลยเพื่อนเออเออเออโอ้โห ตังครับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยา เฮ้ยตีโต้ได้นะเนี่ยใช้ได้อยู่
เฮ้ย ยัง
จำไว้นะครับสกอร์ของโจร -1นะเนื่องจากสตังแหลกไปตาหนึ่งนะฮะ
แค่นี้ยังน้อยครับผม
เฮ้ย
ตีตีตีตื้นตีตื้น
ไอ้ยะไอ้ยะ เอ้ยเอ้ยโอ้โห headshot โอ้โหเฮ้ยไม่ได้การแล้วเดี๋ยวแบบหน้าครั้งหน้านี่ต้องปรับแบบอะไรนะ
อื มเข้าหัว บอกแล้ว
เอาเฉพาะนี่ไหมเลือกเฉพาะเอาอาวุธเนี่ยแบบปืนสั้นอย่างเดียวลูกซองอย่างเดียวอะไรเงี้ยบังคับบอทเล่นได้อยู่
อ๋อ
มันจะได้นะ
อันนี้แล้วแต่
ได้ action นะ
มา มาให้บอดมีดอย่างเดียว
โอ้โหซอมบี้อะไรอย่างนั้น sniper พอตายนะครับคุณยิงพ่อเหรอไม่ใช่นี่หว่าแดนยิง
โอ้ เข้าหัวเลยเป็นไงอ่ะ
โอ้โห 15
มือสไนป์ผม
คิว15 อะไรฝั่งคุณ
ค่ะ ผม ผมมือสไนป์ผมฝึกมาดีครับผม
โอ้โห
นะ
เฮ้ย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 ก็เฮียแล้วก็เฮียแล้ว
อือเขาเรียกว่าเป็นตัวล่ออย่าพึ่ง
โอ้โหก็เฮียแล้ว ก็เฮียแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นตัวล่อครับผมเขาเรียกว่าเป็นตัวล่อ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ย7-7เท่าแล้วตอนนี้
<laughs> เรียบร้อย
ได้การแล้วครับนี้ ไปนะฮะ
ฮ่อฮ่อฮ่อ
นี่ต้องจริงจังแล้วจริงจังแล้ว
ตกใจละสิ
มา เฮ้ยเหลือ3 นาทีแล้วจัง เดี๋ยวเราจะได้รู้ผลในไม่ช้า
โหคุณลดค่าตั้งเยอะอะ
13ดูสตาร์คิว ย่องครับย่องย่อง สาดไปดิไม่ได้โดนใครสักคนเลยผม โอ้
อือหือ
ฟุกฟุกเฮ้ย2-2ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อืม
โอ้โหเฮ้ยนำแล้วมีรายการอะไรอย่างเงี้ย
อื ม <laughs> เป็นไงคุณโอ๊ต
แฮตทริกโอ้โห
เงียบเลยครับ
เงียบเลยครับอึ้งเลยครับเจออย่างงี้เข้าไป ไปครับเริ่มซื้อปืนแพงๆเรื่อยๆแล้วครับกระสุนตังเริ่มจะหมดนะฮะ2 นาทีกว่านะครับจำไว้นะครับสกอร์โจ-1นะฮะเนื่องจากตังแหลกไม่นับนะครับ
ครับโอ้โห
ไป
ไม่เกี่ยวครับถือว่าเท่ากันเลยนะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
มัน เพราะว่าอันนั้นเกิดผิดที่ผมเองครับผม แหลก
แดนล่วง
โอ้
อือหืออือหือโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ฟุก
โอ้โห
ฟุกฟุก
เข้าหัวเลยอ่ะเอาเฮือเอ๊ะ
เฮ้ยโดนระเบิดได้ลูกนึงด้วย
เสียงเหมือนใครโดนปืนเมื่อกี้ แก๊กแก๊ก โอ้เหลือคนเดียวด้วยอ่ะ
เอาละครับ โจรต้องเริ่มใช้วิถีแห่งโจรแล้วฮะโอ้ยแหม่มนึกว่าจะต้องไปวางระเบิดซะละ
โอ้โห วิถีแห่งโจรนะต้องวางระเบิด
โอ้นะฮะ
โอ้โหไม่มีตังค์
ไปแล้วครับ
ซื้อนี่แล้วกัน
วิถีแห่งโจร <laughs> อายา8-8เท่าแล้วเฮ้ยเหลือ2 นาทีครับสกอร์ตอนนี้
เออ ไม่นะ อืม เออใครหลอยโอ้โห โอ้โห
เห็น kill cam เลยใช่ไหม
เล่นอย่างนี้เลย
kill cam
แพ้แน่เลยอ่ะ
โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหแดนคุณนี่เอลพิวมากเลยยิงไม่โดนเลยทีเดียว
โอ้โห
เฮ้ยเหลือ2คนเราต้องเล่นให้โจรให้สมเป็นโจรนะฮะเราต้องแบบไม่วางระเบิดนะท้าไฟกับตำรวจ
อื้อหือ
เหลืออีกไหมเนี่ย
วิถีโจรคือหมาหมู่ <laughs> 2-2-1 เลยเหรอ
เฮ้ยเขาเรียกรวมพลัง
โอ้โหเป็นไงอ่ะเป็นไงไม่ธรรมดาครับเธอจะไฟเหรอ
โอ้โหล้างแค้นเลย
จะไฟเออ
นี่ไงล่ะเจออัลเฟรดผมเข้าไป
โน
ทีมผมธรรมดาที่ไหน
เหลือ 1 นาทีครับ
เอาละครับ
ผมจะเอาคะแนนมาตีตื้น
สกอร์ตัดสินแล้วนะถ้าผมชนะคราวนี้ก็คือรู้ผลแล้วนะครับ1 นาที
ก็คือ ครับ
ไปครับ
นี่ผมโอ้ยผมซื้อปืนผิดอ่ะช่างแม่งอ่ะซื้ออันนี้เลย
ขายเลยโยนทิ้งเลยก็ได้แล้วกด
ยังไงก็นาทีสุดท้ายแล้วครับผมจะซื้อ
สิครับ
ถอยของหกมาแล้ว
จัดเอาให้โหดที่สุดเลยฮะ
ถอยมา ถอยแล้วมงระเบิด ไหนวิชงวิชั่นมาทุกอย่างละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะมาก
เฮ้ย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  reload
โอ้โหเพื่อนคุณแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเฮ้ยเหลือกี่วิเหลือครึ่งนาทีเหลือ30วิครับโอ้โห เอาสตังค์คว่ำไปแล้วเหรอครับเหลือแดนคนเดียวเอาเลยครับ
โอ้มาสองตัวยิงกันไม่ถูกเลย
เขาเรียกรวมพลังแล้วตอนนี้รวมพลัง
หลัง
จริงๆเรียกหมาหมูนะ
ไหนไหนเพื่อนผมอยู่ไหน
นั่นน่ะดิ
ไหนเนี่ย
หายไปไหนแล้วเนี่ย
วิ่งอยู่
แหม7 วิแล้วครับ จะคิวได้ไหม
no 3 2 1
หมดเวลานะฮะ
no แพ้แล้วหมด
อย่างมันต้องคิวกันให้รู้ผลกัน
อ๋อ
เดี๋ยวกัน มีใครเห็นบ้างไหมเนี่ยอยู่ไหน เฮ้ยอ๋อ เราก็ใช้วิธีโจรในด่านสุดท้ายเลยครับ
นี่เรากด spacebar เพื่อส่องได้นะฮะ
ตูดตูดตูด 7355608
เออเป็นไง
เอาเฮ้ยพอ
นี่ เป็นไง
ล่วงไปแล้วพอ
เป็นไงครับโห แต่ไม่อยู่สองอ่ะไม่ไหวหรอก
เฮ้ยไม่แน่หรอก สเต็ปแบบนี้นะ เฮ้ย
อ้าวอ้าวเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่างกับ Splinter Cell
จังหวะนี้เอาไง
ไม่ได้หรอกคุณต้องไปกู้ระเบิดอีกคุณต้องไปกู้ระเบิดอีก
ถ้าทำได้นะถ้าทำได้นะครับ <laughs> ปิดซอยเลี้ยงครับพูดจริง
ปิดซอยเลย ไปครับจะกู้ระเบิดทันไหม อ้าวแม่งย่องไว้เฮ้ย
ถ้าทำได้ก็ปิดซอยเลี้ยงก็จะย่องทำไมไปกู้สิ
แม่งย่องทำไม แม่งย่อง
ไอ้บอทบื้อ ไอ้ซื้อบื้อเอา
แล้ววิ่งหนี เรียบร้อย ลอยครับแดนคุง้ลอย
โอ ทำไมไม่ไปกู้ โหเป็นผมผมวิ่งเข้ากู้เลยเนี่ย
เอาแล้วนะครับก็
เออ